สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟนโซนคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยแอดมินได้ไปหาคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลปากีสถานนะครับซึ่งต้องบอกว่าพรุ่งนี้นะแล้วนะครับเป็นนัดเปิดสนามของวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์เอเชียนะครับซึ่งไทยเราเนี่ยก็อยู่กลุ่ม บี นะครับร่วมกับไทยอิหร่านปากีสถานและก็ฮ่องกงนะครับพรุ่งนี้เนี่ยเวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับช่อง พี พี ที วี นะครับระหว่างไทยกับปากีสถานครับคลิปนี้เลยแอดมินเลยอยากไปส่องคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลปากีสถานนะครับว่าเขาคิดเห็นอย่างไรกับเกมที่จะพบกับทีมชาติไทยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องบอกว่าคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลปากีสถานเนี่ยแอดมินเนี่ยหาได้ประมาณ แปดถึงเก้า คอมเมนต์นะครับก็ยังไงมาฟังกันเลยนะครับโดยคอมเมนต์แรกเนี่ยเขาบอกว่าอย่าประมาททีมไทยนะ พวกเขามักจะเล่นบอลเร็วเสมอ คอมเมนต์ต่อมานะครับขอให้ทีมชาติเราโชคดีกับการเจอทีมชาติไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับพรุ่งนี้การเจอทีมชาติไทยน่าจะเป็นแมตช์ตัดสินการเข้ารอบของเราได้ คอมเมนต์ต่อมานะครับได้ข่าวว่าทีมไทยใช้ผู้เล่นชุดใหม่พวกเราไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับพวกเขาสักเท่าไหร่ คอมเมนต์ต่อมานะครับขอให้โชคดีทุกคน คอมเมนต์ต่อมานะครับเล่นให้เต็มที่พวกเราจะเชียร์เอง คอมเมนต์ต่อมานะครับทีมชาติไทยเก่งในทีมหญิงแต่ทีมชายฉันไม่แน่ใจนักขอให้พวกเราชนะ คอมเมนต์ต่อมานะครับอย่ากดดันตัวเองสู้ให้เต็มที่และคอมเมนต์สุดท้ายนะครับน่าจะเป็นแมตช์ที่สูสี และหวังว่าเราจะชนะทีมชาติไทยได้ และนี่นะครับก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลปากีสถานนะครับที่แอดมินเนี่ยได้หามาได้นะครับก็นี่แหละครับก็พรุ่งนี้นะครับเตรียมเชียร์กันเลยนะครับก็เวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับทีมชาติไทยจะพบกับปากีสถานนะครับซึ่งเป็นแมตช์แรกนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทีมชายกันด้วยนะครับ